ตัวนี้จะยั่ง
โอ้ยังตัวอ้วนๆนั่น <laughs> สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างวัวงามมื้อนี้บ้านสว่างวัวงามพาพี่พาน้องมารอชมวัวงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องมาสำรวจราคายามแลง วันจันทร์ที่ 17 มิถุนายน 2567 พาพี่พาน้องมารอชมงัวส่วนใหญ่จะเป็นสายขุนพี่น้องเนาะว่าราคางัววันจันทร์นี่สิเป็นจังไดเนาะมันเนาะมันล่ะจะต่อเนื่องไปฮอดมื้ออื่นนะพี่น้องราคางัวจะเป็นจังไดสัปดาห์นี้เนาะพี่น้องเนาะคอยชมเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็ฝากด้วยพี่น้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ขาย10,000ได้เพิ่นขายไป10,000เลยพี่น้องตัวเหลือนี่ 8,000 เพิ่นว่ามันคือทอกันคือราคาต่างกัน <laughs> โอ้บ่
ต่างเลยครับ มันรอตัวนี้
โอ้ตัวนี้รอกว่า
แต่ว่าตัวนั้นมัน
ตัวนั้น 8,000 พี่น้องเพิ่นห้องได้ 8,000 ตัวนี้10,000เพิ่นขายไปแล้วนะได้ไปแล้วแต่ว่าตัวนี้ 8,000 ผู้ใดสนใจก็ นี่คือราคางัว 8,000 พี่น้องราคางัวบ่พอหมื่นพี่น้องเนาะ
8,000ยังต่อได้อยู่
<laughs> ยังต่อได้อีกได้ 8,000 เพิ่นว่ายังต่อได้มาจากไสล่ะครับ
อำเภอม่วง30
โอ้เมื่อมาจากม่วงบันสังมิงเนาะสังมิงบันสังมิงม่วง30 8,000ยังต่อได้เพิ่นว่าเนาะ ถ้ามีผู้สนใจทางบ้านขออนุญาตเบอร์โทรเนี่ย
090 ครับ
090
612
642
612
612
5495
5495 8,000นี่พี่น้องต่อรองได้อีกเพิ่นว่าบักผูน้อยตัวนี้ผู้ใดสนใจอยากต่อรองเอาไปขุนต่อเอาไปต่อยอด รับประกันการขาดทุนเพิ่นว่าบ่มีขาดทุนงัวซ้ำนี่บ่มีขาดทุน <laughs> มันสิอ้วนไปหนาไหมบ่หยังซื้องัวจอยไปขุน เวลาซื้องัวให้ซื้องัวจอยไปขุนเพิ่นว่าอย่าซื้องัวอ้วนไปขุนเนาะนี่แหละมันสิอ้วนไปหนาเพิ่นว่า เนาะอ่ะมันสิเบิดเหลือตัวเดียวนี่เนาะอ้าวขอบคุณหลายๆหมาเด้อครับผมเหลือตัวเดียวพี่น้อง 8,000 เพิ่นขายอ่ะย่างต่อไปอีกโซนนึงนะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งคอกนำว่าคอกงัวมันสิเป็นจังได คอกงัว เพิ่น ขังไว้มันสิหลายบ่เพราะว่ามันแรงแล้วน่าจะมีหลายเลยพี่น้องเนาะน่าจะหลายอ่ะบ้านสว่างงัวงามสิพาย่างไปยังเหลืออยู่พี่น้องก็ยังมีการซื้อการขายกันอยู่ แรงมากก็ยังขายไต้ฮอดไฟซื้อกันเพิ่นเด้พี่น้องไต้ไฟซื้อกันนะพี่น้องเนาะราคางัวก็ถือว่า บ่ขยับ แต่ว่าก็ขายดี โอ้นี่พร้อมๆนี่พี่น้องตัวผู้ใดมักสายขุนเอาไปขุนต่อจอยๆนี่ราคาบ่แพงพี่น้องเพิ่นว่าเด้เวลาซื้องัวไปขุนนี่ซื้องัวจอยอย่าซื้องัว อ้วนเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ นี่จอยๆเนี่ยนี่เอาไปขุนต่อพี่น้องตัวน้อยๆจอยๆไปขุนต่อ <laughs> ขายไร่ละจังไดลูกเปิดไร่ละจังได
ห้องตัวละ3,500ครับหมื่น
13,500 พี่น้องไร่ละ 13,500 ตัวนั้นเด้ 15,000 บ่ตัวนั้นหรือเท่าไหร่ก็ลูก ฮะ ตัวนั้นราคาเท่ากัน <laughs> ดื้อคัก <laughs> งัวมันดื้ออันนี้ 13,500 เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเปิดไว้ก็ต่อรองได้ <laughs> <laughs> มันดื้อได้มาจากตัวลูกมื้อนี้ แม่นเบิดบ่นี่ตัวนี้เท่าไหร่นี่มุมๆนี่
13,000ครับ
13อ๋อนี่13,500มันโค้งดีเด้พี่น้องซุ่มนี่โค้งดีเหมาะสำหรับเอาไปขุนต่อยอดพี่น้องเพราะว่างัวจอยเอาไปขุนต่อ
ทายเสือเพิ่นนะครับ
เฮ้
ทายเสือเพิ่นนะ
<laughs> เสือว่าจังใดนั่น ว่าจังใดล่ะ
เสือเพิ่นงามเนาะ
เสืองาม ว่าจังใดก่อนนั่นอ่านว่าท่านออกเด้อโอ้นายห้อยตัวดำนายห้อยตัวดำมาจากไสลูก จากไสก่อน ตาการบ้านใดลูก
ถามแต่เพจนะเพจไหน
อ๋อบ้านโนนสมบูรณ์โนนสมบูรณ์แถวโคกเจ๊กนั่นบ่ อ๋อแถวบ้านห้วยฝายมาจากโนนสมบูรณ์13,500 13ซื่อๆสองตัวนี้13,500อ่ะถ้ามีผู้สนใจทางบ้านเอาไปขุนขออนุญาตเบอร์โทร
098
098
393
393
0683
0683บ้านสมหวังงัวงามเป็นซื่อกลางไห้เด้อถ้ามีผู้โทรมาขายรถเด้อลูกเด้อเอามันมาขอบคุณหลายๆ เพิ่นมาแม่นอยู่บ่หรือเพิ่นตั๋วเพิ่นว่าเพิ่นมาจากบ้านโนนสมบูรณ์
แม่นครับ
แม่นอยู่บ่
แม่นครับ
โนนสมบูรณ์แถวโคกเจ๊กน่ะแม่นบ่อ๋อโคกเจ๊กเพิ่นมาขายงัวหรือเพิ่นตั๋วกันว่าซั่นดอก
แม่นครับ แม่นแม่น
แม่นอยู่เนาะแถวห้วยฝายน่ะแม่นบ่
แม่นครับแต่ว่าเสือมันงามแม่นบ่พี่
โอ้ งามอยู่ <laughs> นายห้อยตัวดำอันเจ้าอีหยังซั่นน่ะเบิ่ง
เสียแต้มมา
เสียแต้มสั่งลุย <laughs> เสียแต้มสั่งลุยตัวนี้เท่าไหร่ลูกนี่
ตัวนี้12,500ครับ
12,500 12,500ตัวขาวๆนี่พี่น้องเหมาะสำหรับไปขุนต่อราคาถูกๆต่อรองได้จักหน่อยเนาะเพิ่นมานำกันเพิ่นบ่
แม่นครับบ้านเดียวกันเลยครับ
มาแต่นำกันบ้านโนนสมบูรณ์ อันระหว่างโคกเจกมันฟังทางนี้โนนสมบูรณ์ตรงข้ามบ่โอ้ตรงข้ามถนนเนาะ
แม่นแม่นครับ แม่น
เลยจากวิริจิตาไปเนาะ
แม่นครับ
ร้านกาแฟแถวนั้นพี่น้องแซ่บๆตัว
มันเป็นจาระอีบันเลย
เคยไปเที่ยวอยู่บ่วิริจิตาอ่ะก็อยู่แถวโคกน้อยโคกใหญ่เด้อยู่ใกล้ๆกันตัวโคกน้อยโคกใหญ่เนาะใกล้ๆกัน ห่วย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 วงแตกวงแตก <laughs> วงแตกเอ้า10เท่าไหร่12,500ขออนุญาตเบอร์โทรเอาเบอร์นี้เนาะเอาเบอร์รอๆนี่เอา
098ครับ
098
001
001
5371ครับ
5371เว้าถืออยู่บ่ถ้าผู้สาวโทรมามึงหั่นนี่
ถือครับ
ถือเนาะ
เป๊ะมีเป๊ะครับ
อันโทรมาต่องัวเด้
ครับ
หรือให้เขา
ผู้สาวผู้สาวนี่
หรือให้เขาโทรมา
ผู้สาวนี่ขาย8,500ครับ
จีบบ่ โอ้ถ้าผู้สาวขาย 8,500 ว่าซั่นจักหน่อยเขาสิโทรมาจีบเจ้าเด้ <laughs> อ้าวมันมาเด้อ12,500เพิ่นเปิดไว้เพิ่นมาจากโนนสมบูรณ์ตะการพืชผลบุราชธานีพี่น้องงัว งาม ใกล้ๆบอนบันห้วยฝายนั่นล่ะแถวนั่นล่ะเพิ่นว่าเฮ็ดพอหลายอยู่บ่ลูก
หลายอยู่ครับหลาย
หลายข้างนอกโน่นแถวนั้นเนาะอ่ะไปมันมาเด้อลูกเด้อ ตัวมุมๆจักบาทครับนี่
ซื้อเพจได้พอมันถาม
โอ้บ้านสมหวังงัวงามเด้อลูกเด้อเอาอยากให้เบิ่งกับของเอาเบิ่งกับของเด้อ <laughs> เท่าไหร่กันแล้วลูก
ตัวนี้ขอ14
14เนาะ14 14บ่
14,800ครับ
โอ้14,800เด้48เนาะ14,800พี่น้องบักมุมเนื้อหนังมังสาตนโตพี่น้องมุมคักเด้พี่น้องเลยเขาเอิ้นว่าสียอดนิยมสีบักตันสุกสีนิ่นๆเขาเอิ้นเนาะ14,800เขาเอิ้นเขาเพิ่นเปิดราคาไว้เอามาจากตัวลูกมื้อนี้
มากหลายตัวอยู่ครับ
หลายแต่ว่าเหลือเท่านี้ล่ะเนาะ
ครับ
โอ้เพิ่นได้ขายดีเลยได้มาจากไสล่ะลูก
มาจากตะการด้วยกันครับ
โอ้บ้านเดียวกันโอ้
มาจากแถวรองน้ำคุณนะครับ
โอ้ร่องน้ำคุณคือกันล่ะเนาะแถวร่องน้ำคุณคือกันบ้านโคกเจ๊กคือกันพี่น้อง เบิ่ง 14,800 เพิ่นเปิดไว้อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรลูก
095 ครับ
095
943
943
9383
9383พี่น้องผู้ใดสนใจอยากเอาไปเข้าข้อขุนตัวนี้รับประกันขุนได้ง่ายเพราะว่าเนื้อหนังมันดีพี่น้องแล้วก็สีดีสียอดนิยมพี่น้องเอาไปขุนได้เลยเอาเข้าข้อขุนได้สบายเพิ่นมาจากตะการพืชผลบุราชธานีแถวบัดรองน้ำคุณโน่นสมบูรณ์ห้วยฝ้ายแถวเดียวกันเนาะบ้านเฮ็ดหลายๆแถวนั้น <laughs> โอเคเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผมขอบคุณหลายๆ
โอ้ย ซื้อยังใหญ่แท้
<laughs>
ใครจะมีขายให้
เวียดนามบ่ห้อยเวียดบ่หรือห้อยไส
บ่จักคือกัน
บ่
เวียด
ห้อยเวียด
สองตัวนี้ก็ 30,000กว่าอยู่เด้
ต่อแจ้งเก่งได้ห้อยเวียดคันเพิ่นต่อแล้วให้จับสีไว้โลดว่าซั่นเพิ่นฉีดเร็วๆจักบาทลูกตัวนี้
18,500บ่
18,500มันใหญ่ขึ้นมาเนาะ18,500มานำกันพุ่นเนาะลูกเนาะโอ้เพิ่นมานำโอ้ยเพิ่นมาจากตะการมาหลายขนาดพี่น้องนี่18,500เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง18,500บักฟูน้อยแต่ว่าต้นนี้เนื้อหนังมังสามันดีต้นโตดีโครงสร้างดีสายพัฒนาพร้อมเรียบร้อยสีแดงจึ้งๆเพิ่นว่า18,500เนาะลูกเนาะอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรบาดนี้
เบอร์หยังเนาะ
<laughs> อัน
จำเบอร์บ่ได้พ่อ
เนี่ยถ้าผู้สาวสนใจสิได้นำบ่ล่ะนี่ <laughs>
มีแต่เฟซอะไรครับ
โอ้มีแต่เฟซหยังลูก
อาร์มฟรีดอมครับ
อาร์มฟรีดอม
ครับ
อาร์มฟรีดอมเด้อพี่น้องเด้อกดเข้าไปอาร์มไม่ตัวยังเนี่ยล่ะ <laughs> อาร์มฟรีดอมโอ้นี่เด้นายห้อยตัวดำโอ้อาร์มพี่ดอม
นี่บ่นี่ แม่น ครับ
พี่ดอมบ่นี่
ครับ
อ๋ออาร์มพี่ดอมนี่ทั้งหลังเพิ่นพี่น้องนี่เด้อเอาไปตามนี้โลดพี่น้องผู้ใดสนใจก็ได้18,500แม่นเบิดเนาะนะซุ่มน่ะเนาะบู๊ยพี่น้องเพิ่นมานํกันบักหลายเลยพี่น้องพูดอะสุดยอดสุดยอดเลยอันแช่น้ำในเด้อล่ะเด้อเบิ่งกับของแล้วแช่ให้น้ำในบ้านสว่างงัวงามเฮาเอ้ามันหมานลูกมันหมาน ย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายไปนำพี่น้อง ย่างไปได้บ่เนาะนี่เนาะงัวเพิ่นหลายพี่น้องเนาะ ขออนุญาตย่างไปย่างไป ย่างพี่น้องย่างยากอยู่เด้อพี่น้องงัวเพิ่นหลายพี่น้องมาทางนี้จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศผ้าลุยผ้าเลาะพี่น้องเนาะบ้านสว่างงัวงามมาผ้าเลาะไป มาเบิ่งอีกส่วนหนึ่งสิพาไปเบิ่งคอกงัวพี่น้องพาไปเบิ่งคอกว่าในห้างเพิ่นเอาเข้าคอกหลายบ่พุ่นคอกอยู่ทางพุ่นพี่น้อง คอกอยู่ใกล้ๆพุ่นเด้พี่น้องโอ้หลายอยู่พี่น้อง ดูแล้วหลายอยู่พุ่นน่ะหลายเลยเต็มคอกเลยพี่น้องแสดงว่าการซื้อการขายมื้อนี้หลาย ซื้อหลาย ขนาดเอาเข้าคอกวันเบิดเด้พี่น้องเอาเข้าคอกวันเบิดยังหลายแล้วพี่น้องเนาะถือว่าหลายแล้วพี่น้องพุ่นน่ะสุดยอดเลย งัวก็ยังหลายอยู่พี่น้องแต่ว่าคอกก็เต็มแล้วคอกก็หลายแล้วพี่น้องพุ่นน่ะ หลายบ้านสว่างงัวงาม เปิดราคาให้พ่อพี่น้อง ได้ ต่อรองเนาะพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดสนใจตัวใดโคมใดก็ต่อรองมาเนาะพี่น้องเนาะถ้าพอเอาไปเข้าคอกขุนพอเอาไปต่อยอดก็ ติดต่อเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะต่อรองเอาสอบถามรายละเอียดดีๆจากเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะพายางไปอีกโซนหนึ่งอู้ซาโลเล่ย่างหลายอยู่พี่น้องมื้อนี้ซาโลเล่ก็ย่างนายห้อยเวียดหลายเด้พี่น้องพุ่นน่ะห้อยเวียดเต็มเลยพี่น้อง อันนี้เพิ่นเอิ้นโรงเตรียมตัวนี้เพิ่นว่า <laughs> โรงเตรียมหม่องกินหม่องอยู่ของนายห้อยเพิ่นพี่น้อง หม่องกินหม่องอยู่นายห้อยมาก็สิมาอยู่มากินหม่องนี้ล่ะพี่น้องนี่เป็นร้านอาหารสำหรับนายห้อยจากทางไกลเพิ่นมาเพิ่นก็มาอยู่มากินเป็นร้านอาหารเปิดให้ เฮ็ดอาหารให้กินมีทุกอย่างพี่น้องเนาะฝากท้องไว้ครับนี่นายห้อยเพิ่นฝากท้องไว้เนาะยางมาบ่เคยเข้ามาครับสิพามาทางพี่น้องบ่เคยมาได้ทางนี้พี่น้อง บ่เคยมาจักเทื่อนายห้อย นะเพิ่นมาซื้อมาขายมากินข้าวทางพี่น้อง เป็นร้านอาหารนะพี่น้องเนาะ นี่โรงเตรียมมีทุกอย่างอาหารทุกอย่างเพิ่นซื้อ สั่งได้เบิดทุกอย่างอาหารตามสั่งเบิดทุกอย่างนายห้อยเพิ่นฝากท้องไว้นี่ล่ะพี่น้องมาจากทางไกลทางไกลทางไกลมากินได้หิวๆก็มากินได้ตามเพิ่น นี่ ขอย่างแหน่ลูกขอย่างแหน่ ไปอีกโซนหนึ่งเนาะพี่น้องไปอีกโซนหนึ่ง ย่าง งัวอยู่คอกหลายแสดงว่าในห้างเพิ่นซื้อหลายพี่น้องมื้อนี้ซื้อกันหลายอยู่พี่น้องเนาะ ฝนตกวางสองมื้อพี่น้องก็เละแหน่จักหน่อยแฉะแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องมีตมมีโคลนอยู่ นี่ มาโซนนี่เป็นงัวใหญ่งัวงามเด้อพี่น้องเนี่ย แต่ว่าส่วนใหญ่เพิ่นบ่เหลือดอกเพิ่นได้ขายกันเบิดแล้ว ทางนี้ เพิ่นจะได้ขายเบิดนะพี่น้องเนาะโอ้มีแต่ตัวใหญ่งามพุ่นน่ะพี่น้อง บักใหญ่ตัวนี้มีแต่ 40,000 50,000 เด้อพี่น้อง บักใหญ่มีแต่ 40,000 50,000 ตัวใหญ่ๆเพิ่นพี่น้องเนาะ พุ่นน่ะมีแต่ตัวใหญ่ นี่ พาชมซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ พาชม บรรยากาศการซื้อการขาย พาชมงัวใหญ่งัวงามเพิ่นพี่น้องหลายคัก หมานแล้วบ่ครับมื้อนี้ <laughs> พอได้อยู่เนาะพี่โอ้ยแดงนี่แดงจึงๆอ่ะ บ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมารอชมงัวงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางก็ได้ประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องอีกครั้งหนึงซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่สำหรับคลิป2เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะมันจะค่ำก่อนมันจะบ่ได้ถ่ายควายบ้านสว่างจะเดี๋ยวรออยู่พี่น้องนะอ่ะขอให้พ่อพี่น้อง <coughs> ขอให้พี่น้อง เกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสวัสดีครับ